ขอนมัสการพระคุณเจ้า และขอสวัสดีท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้ วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ถือว่าเป็นวัน สำคัญวันหนึ่งก็คือเป็นวัน นวมินทรมหาราช วันนวมินทรมหาราชนั้นถือว่าเป็นวันสำคัญ เป็นวันคล้ายวัน เสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์เสด็จสวรรคตในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า หลังจาก ทรงครองสิริราชสมบัติ เป็นองค์พระประมุขของ ประเทศไทยมาเป็นเวลายาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี เพราะฉะนั้น วันนี้ เมื่อเวียนเมื่อเวียนมา อีกวาระหนึ่งเป็น ปีที่เก้าแห่งการสวรรคต ก็ถือโอกาสได้ มาพูดถึง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่ เราชาวไทย ตลอดชีวิต ลืมตาขึ้นมาก็เห็น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เพราะฉะนั้นระยะเวลาเจ็ดสิบปีนั้นเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก เราทุกคนก็ แทบจะเรียกว่า ไม่มีใครคิดว่าไม่มีใครใครคิดว่าวันหนึ่งนั้น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจะ จากพวกเราไป ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นพอถึงวาระเช่นนั้นก็ นำมาซึ่งความ เสียใจอาลัยรักแก่พระสงฆ์นิกรทั่วทั้ง ประเทศ เพราะอะไร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจึง ทรงเป็นที่ เคารพสักการะบูชาของ พระสงฆ์นิกรชาวไทย เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอด การครองสิริราชสมบัติตลอดพระชนชีพของพระองค์นั้น พระองค์ได้ ดำเนินการ ตาม พระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่ก่อให้เกิดเป็นประโยชน์สุขแก่ ชาวสยามแก่ชาวไทย พระองค์แม้จะมีทรงมีความเหน็ดเหนื่อยทรงมีความลำบากแค่ไหนเพียงไรพระองค์ก็ทรงไม่ทรงย่อท้อ ทรงพยายามทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่พระสกนิกรซึ่งเสมือนว่าเป็น เป็นลูกของพระองค์ เพราะฉะนั้นพระองค์จึง อยู่ในใจของ พระสกนิกร ตลอดไป แม้ พระองค์จะสวรรคตแล้วแต่ว่า คุณงามความดีต่างๆยังอยู่ในจิตใจของชาวไทย ตลอดไป การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า หรือแม้บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตาม เป็นที่รักของคนทั้งหลายนั้น เป็นที่เคารพสักการะนับถือของคนทั้งหลายนั้น สิ่งที่เป็นเหตุสำคัญก็คือ คุณธรรม คุณธรรมอย่างหนึ่งที่ อยากจะ นำมาพูด ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ซึ่งได้ พูดเกี่ยวโยงกับ สิ่งที่พูดเมื่อวานนี้ เรื่องของความรัก สิ่งที่เราที่ทำจะทำคุณธรรมหมวดหนึ่งที่จะทำให้คนเกิดความรักได้เนี่ย ในจำนวนนั้นก็คือสังคหวัตถุธรรม สังคหวัตถุธรรมนั้นคือหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจคน ใครก็ตามที่มีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจ สามารถที่จะ เป็นที่ประทับใจเป็นที่เคารพเป็นที่สักการะของคนทั้งหลาย ไม่ใช่แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเท่านั้นเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน สังคหวัตถุก็คือหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจคน เราได้ยินได้ฟังเป็นประจำ เพียงแต่ว่า เราจะนำมาใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติหรือไม่ ก็ขอนำมาทบทวนอีกวาระหนึ่ง สังคหวัตถุธรรมนั้นสี่ประการประการแรกก็คือทาน การให้การแบ่งปัน สองปิยวาจาการพูดจาไพเราะ พูดจาอ่อนหวาน ประการที่สามอัตถจริยาการ สร้างประโยชน์การบำเพ็ญประโยชน์ต่อกัน ประการที่สี่สมานัตตาความวางตัวเสมอต้นเสมอปลายก็คือการไม่เย่อหยิ่งการไม่ถือตัว หรือเราจำง่ายๆว่าโอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ประชาชนวางตนสม่ำเสมอ บุคคลใดก็ตามมีลักษณะอย่างนี้ มีลักษณะโอบอ้อมอารีด้วยรู้จักให้รู้จักแบ่งปัน รู้จักพูดวจีไพเราะ รู้จักสร้างประโยชน์อัตถจริยาสร้างประโยชน์ทั้งช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยการกระทำด้วยคำพูดอะไรต่างๆ และก็ท้ายที่สุดก็คือมีสมานตาการไม่เย่อหยิ่งการไม่ถือตัวการวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย คนที่มีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจ จะเป็นที่รักเป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคย ตรัสถามอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่าหัตถกะอุบาสก ว่า ท่านมี บริวารมากมายเนี่ย ทำไมสามารถที่จะ ยึดใจยึดครองใจของ บริวารได้เป็นจำนวนมากไม่เกิดการทะเลาะวิวาทกัน ท่านหัตถกะอุบาสก นะ ก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ใช้หลักสังคหวัตถุที่ได้ฟังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนบางกลุ่ม ต้องการที่จะให้สงเคราะห์ด้วยทานก็สงเคราะห์ด้วยทาน คนบางกลุ่ม ประสงค์ที่จะให้สงเคราะห์ด้วยปิยวาจาก็ใช้การพูด คนบางกลุ่มต้องการจะให้สงเคราะห์ด้วยอัตถจริยาการบำเพ็ญประโยชน์ก็ใช้อัตถจริยา คนบางกลุ่ม ประสงค์ที่จะให้ใช้การสงเคราะห์ด้วยสมานตตาคือวางตัว ไม่เย่อหยิ่งถือตัวก็ใช้สมานตตาเพราะฉะนั้นจึงสามารถที่จะยึดครองจิตใจของคนทั้งหลายไว้ได้เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นนักปกครอง ถ้ามีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในจิตใจนั้นก็จะเป็นที่รักเป็นที่ เคารพนับถือของคนทั้งหลายต้องรู้จักให้นะรู้จักแบ่งปันอย่าขี้เหนียวอย่าตระหนี่ถี่เหนียว มีการแบ่งปันจะให้ด้วยวัตถุสิ่งของก็ตาม จะให้ คำแนะนำสั่งสอนเป็นธรรมทานก็ตามอันนี้คือการให้การสามารถกำจัดความตระหนี่ไปได้การใช้คำพูดของคนเราก็เช่นเดียวกันคำพูด มันสามารถที่จะสร้างความประทับใจได้ คำพูด เวลาเราพูดนั้นปิยวาจาคำพูดอ่อนหวานใครก็อยากฟังใครก็อยากสดับแต่คำพูดที่หยาบคายคำพูดที่ก้าวร้าว ก็ไม่มีใครอยากฟัง เพราะฉะนั้นเราพูดแต่ละคำก็อย่าพูดให้คนอื่นเสียหาย อย่าพูดให้คนอื่นเสียหน้าอย่าพูดให้คนอื่นเสียใจอย่าพูดให้คนอื่นเสียความรู้สึก และประการที่สามอัตถจริยาก็คือ การสร้างประโยชน์ต่อกันมีอะไรที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ด้วยแรงกายด้วยแรง ปัญญาด้วยแรงใจอะไรต่างๆเนี่ยก็ช่วยเหลือเกื้อกูลนะอันนี้อัตถจริยาช่วยช่วยกันช่วยทำประโยชน์ให้แก่กันแล้วก็สมานตาวางตัวเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ จะเป็นที่ประทับใจของคนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคนที่สร้างความดีคนที่สามารถยึดครองใจคนอื่นได้เนี่ย แม้จะ แตกดับไปอย่างไร ชื่อเสียงเกียรติคุณก็ยังปรากฏอยู่ อย่างพระพุทธองค์ ตรัส ตอบคำถามของเทวดา เทวดาถามพระพุทธเจ้าว่า กิงสุ ชีรติ กิงสุณชีรติ อะไรย่อมทรุดโทรมไป อะไรย่อมไม่ทรุดโทรมอะไรหนอย่อมทรุดโทรมไปคือคร่ำคร่าไป หรือแตกสลายไป อะไร ไม่แตกสลายไปไม่ไม่ทรุดโทรมไปไม่คร่ำคร่าไป อันนี้เทวดาถามพระพุทธเจ้า <coughs> พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า รูปังชีรติมัจจานัง นามโคตังนะชีรติ เทวดาถามอะไรย่อมทรุดโทรมไปย่อมคร่ำคร่าไปพระพุทธเจ้าตรัสบอกรูปังชีรติมัจจานัง รูปก็คือร่างกายของสัตว์ทั้งหลายนั้น ย่อมทรุดโทรมไปย่อมคร่ำคร่าไปย่อมแตกสลายไป นะ นามโคตังนะชีรติชื่อและโคตรก็คือคุณงามความดีชื่อเสียงเกียรติคุณต่างๆนั้นย่อมไม่ทรุดโทรมย่อมไม่แตกสลายไป อันนี้คือคำคำวิสัชนาที่พระเจ้า ตรัสตอบคำถามเทวดา หมายความว่าสังขารร่างกายของเราทุกคนนั้น แม้จะดูแล ดีขนาดไหน ก็ไม่สามารถที่จะหนีจาก ความจริงของชีวิต รูปังก็คือรูปคือร่างกายสังขารร่างกายเนี่ย <coughs> มันตกอยู่ภายใต้ของ ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยง คงที่อยู่ไม่ได้ไม่อยู่ในบังคับบัญชา เพราะฉะนั้นวันหนึ่งมันก็จะต้องแตกสลายไป นะไม่มีใครสามารถที่จะปฏิเสธได้รูปังชีรติมัจจานัง ร่างกายรูปรูปร่างกายของสัตว์ทั้งหลายย่อมทรุดโทรมไปย่อมเสื่อมสลายไป แต่สิ่งที่จะอยู่ก็คือนามโคตังนชีรติชื่อและโคตก็คือคุณงามความดีทั้งหลายนั้น ย่อมไม่เสื่อมสลายย่อมไม่แตกสลายไป สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส วัด พระเชตุพน ทรงนิพนธ์ไว้ในกฤษณาสอนน้องว่า พฤษภกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมารายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา หมายความว่า คนเราทุกคนนั้น เวลาแตกสลายไป สังขารร่างกายนั้นใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย เทียบกับช้างม้าวัวควายเนี่ย ช้างม้าวัวควายนั้นเวลาล้มหายตายจากไปยังใช้ประโยชน์ได้ ช้างก็ใช้งาได้ สัตว์ต่างๆก็ใช้เนื้อใช้เขาใช้อะไรต่อมีอะไรต่างๆได้เรียกว่าใช้ประโยชน์ได้ แต่สังขารร่างกายของคนเหล่านั้นพอแตกสลายไป กลายเป็นที่รังเกียจของคนทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้น เมื่อเทียบกับสัตว์เดรัจฉานแล้วเวลา ดับเวลาแตกสลายไปสัตว์เดรัจฉานยังมี เนื้อหนังมังสายังมีประโยชน์มากกว่าคนเราทั้งหลาย แต่สิ่งที่อยู่เหนือสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็คือคุณงามความดีที่เราได้สร้างไว้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย พยายามสร้างคุณงามความดีไว้ สิ่งที่จะอยู่คู่กับโลกก็คือคุณงามความดีนามะโคตรดังชื่อเสียงและโคตรก็คือคุณงามความดีต่างๆที่จะ ไม่เสื่อมสลายไปตามสังขารร่างกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่า อัปปมัตตานมียันติ ผู้ไม่ประมาทแล้วชื่อย่อมไม่ตาย เยปมตายถามตาคนที่ประมาทแล้วย่อมเป็นเหมือนคนตายแล้ว พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่าคนที่ประมาทก็คือคนดำรงชีวิตอยู่ใน ความไม่ดีไม่งามต่างๆทำชั่วทางกายทางวาจาทางใจ แม้จะยังมีลมหายใจอยู่ก็ไม่ต่างกับคนที่ตายไปแล้วเพราะอะไร เพราะคนที่ ตายไปแล้วนั้นไม่มีจิตไม่มีความรู้สึกที่จะ ทำความดีความชั่วอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคนที่ประมาทนั้นก็ไม่มีความคิดไม่มีจิตสำนึกที่จะสร้างความดีไม่มีจิตสำนึกที่จะเว้นความชั่ว เพราะฉะนั้นก็ไม่แตกต่างกับคนที่ตายไปแล้วนะเหมือนซากศพ แต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่คนที่ไม่ประมาทอปมตายมียันติคนที่ไม่ประมาท ประพฤติดีทางกายประพฤติดีทางวาจาประพฤติดีทางใจ สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นคนเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ชื่อว่าเป็นคนไม่ประมาท คนประเภทนี้แม้สังขารร่างกายจะแตกดับไปแล้วคุณงามความดีชื่อเสียงเกียรติคุณก็ยังปรากฏอยู่ พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า แม้จะสวรรคตมาเป็นเวลาเก้าปี คุณงามความดีชื่อเสียงเกียรติคุณก็ยังปรากฏอยู่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระปิยมหาราช แม้เสด็จสวรรคตมามาเป็นเวลากว่ากว่าร้อยปีคนก็ยังนึกถึงชื่อเสียงก็ยังปรากฏอยู่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานมา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี ชื่อเสียงเกียรติคุณก็ยังปรากฏอยู่นี่แสดงให้เห็นชัดว่า ร่างกายสังขารทั้งหลายแม้จะแตกดับไปแต่ชื่อเสียงเกียรติคุณคุณงามความดียังปรากฏอยู่เพราะฉะนั้นในวันนี้ ในวันนวมินทรมหาราชก็ขอให้น้อมนำธรรมะที่เป็นหลัก พระจริยาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาเป็นแนวในการประพฤติปฏิบัติก็คือสังคหวัตถุธรรมหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจคน โอบอ้อมอารีก็คือทานวจีไพเราะก็คือปิยวาจา สงเคราะห์ประชาชนก็คืออัตถจริยาและวางตัวเสมอต้นเสมอปลายก็คือสมานตตา ถ้าเรามีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจรู้จักให้รู้จักแบ่งปันรู้จักการใช้คำพูดที่ไพเราะรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยอัตถจริยารู้จักวางตัวเสมอต้นเสมอปลายเราก็จะเป็นที่รักของคนทั้งหลายเป็นที่ประทับใจเป็นที่เคารพนับถือบูชาของคนทั้งหลายเช่นเช่นเดียวกับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าหรือแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้ก็ขอฝากธรรมะ เล็กๆน้อยๆว่าเป็นก็แง่คิดกับท่านทั้งหลายก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอความร่มเย็นเป็นสุขขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงเกิดมีแก่ทุกท่านเทอญ